สวัสดีพวกดมกาวทุกท่าน พบกับผมช่องกำลังจะวินไทยแลนด์ นี้เราจะมาเล่น map UPDATE 16 Blox Fruits เริ่มเกมมาก็จะมีให้เลือกฝั่ง วันนี้ไม่มีงานอะไรมาก เราแค่จะมาดูเฉยๆว่าผลอะไรขาย ผลดีๆทั้งนั้นเลยขอบอก โอเค ดูเสร็จแล้วก็จะไปกลางเกาะกลางนะ ผมที่รู้สึกว่าตรงนี้มันอันตราย ผมก็เลยจะกลับโลกสอง โลกสองน่าจะปลอดภัยมากสุดนะครับ ผมก็เลยกำลังจะหาเมื่อไหร่เจอเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ผมก็กลับโลกสองเลยนะครับ ภาพมันกระตุกนะครับ ผมก็จะมาหาเดอะฟาร์มเจครับ แต่ไม่เจอครับ ผมก็เลยมาสุ่มผลเล่นๆ และสรุปว่าต้องรออีก13 นาที โอ้ยจะบ้าตาย โอเคบอสอะไรไม่รู้ลืมชื่อนะ ช่างแม่งเถอะ ตีตีไปก่อนนะ รับ quest ก่อน โอเคจากนี้ผมจะตีอยู่ครับ ตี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  แล้วก็ตายครับ ผมก็กะจะลงดันเดี่ยวครับ ตอนนี้ผมก็กะจะลงดันเดี่ยวครับ รับรองอย่าหวังว่าจะรอดครับ แล้วผลสรุปเป็นไงนะครับ เป็นไงครับ ครับ ผลสรุปเอ้า ครับ ผลสรุปผมชนะครับ ผลสรุปผมได้แบบ 1,000 เงินม่วงมาครับ โอ้แม่เจ้า มันสุดยอดไหมครับ นี่ครับเนี่ยครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ แล้วจังหวะนี้ครับ ผมก็จะแบบไปสุ่มเผ่านิดหน่อยเผื่อจะได้เผ่าดีนะ ผมแค่จะบอกว่าเขาว่าผมชนะครับ จังหวะนี้ผมจะไปสุ่มเผ่านะครับ จะสุ่มแล้วนะอามาตาปาไทเยอาปาทีเทเทนะ เอาเหี้ยบทลุงตู่ไม่มีผลไอ้เหี้ยมันน่าใช้บทนี้เลยเกลือชิบหาย ขอปิดท้ายคลิปด้วยการกระโดดน้ำฆ่าตัวตายนะครับ ลุงตู่แกไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลยเน็ตชอส